นะครับ <coughs> สวัสดีนะครับ เจอกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่ว นะครับ ตอนนี้พาลูกสาวมาเล่นน้ำทะเลที่ หาดบางแสนนะครับ สองสีนี้คลื่นกำลังแรงเลยเนาะ นะครับ ปล่อยเด็กเล่นกันนั่นแน่ นะครับ ลูกสาวกับหลานสาวนะครับ กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลย เนาะ นะครับ น้องปิมมี่ นะครับ กับน้อง น้ำปั่น สองคน คลื่นกำลังดีนะครับ มาเป็นชั้นเป็นชั้นเลย ดูข้างๆบรรยากาศ บรรยากาศกำลังดีนะครับคลื่นแรงมากเลย สนุกสนานกันใหญ่เลยเด็กๆ อย่าลงไปลึกนะคะ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีร้านอาหารเนาะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ บริเวณ หาดบางแสน